ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดชื่อตอนว่าจิตวิญญาณที่ดับสูญ ห้าแสนพระเจ้านี่มันคนรวยสุดๆไปเลยนะเนี่ยผลวิญญาณนี่น่ะแค่เกินแสนก็นับว่าสุดๆแล้วนี่มันเกินหนึ่งแสนมาเป็นห้าเท่าแล้วนะถ้าจะแพงขนาดครึ่งล้านแบบนี้ล่ะก็ใช้ทั้งชีวิตของฉันได้เลยนะสมกับเป็นคนรวยจริงๆพูดราคาห้าแสนได้เหมือนกับห้าสิบโดยที่ไม่ลังเลเลยผู้คนที่อยู่ด้านล่างต่างก็ช็อกและอิจฉาเขาแบบสุดๆในเมื่อคุณลั่วมั่นใจว่าอยากจะได้ผลไม้นั้นเขาก็จะได้มันไป หลิมเฟิงพูดด้วยรอยยิ้มจากไปในห้องส่วนตัวที่อยู่ไม่ไกลจากพวกเขานั้น อืมเช็คตัวตนของสองคนนี้สิลั่วหยูเทียนได้หันหัวไปบอกกับชายที่อยู่ใกล้ๆตอนแรกนั้นลั่วหยูเทียนคิดว่าผลไม้นั้นน่าจะอยู่ราวๆสามแสนอย่างมากสุดแต่เขาต้องยอมบิดราคาถึงห้าแสนก็เพราะว่าสองคนนั้นเลยเพราะงั้นในตอนนี้ภายในหัวใจของเขาจึงเริ่มโกรธขึ้นมาบ้างแล้วขอรับเมื่อตอบรับชายที่อยู่ข้างๆเขาก็ได้หายไป การประมูลรอบแรกนั้นสิ้นสุดลงสินค้าถูกปล่อยออกไปในราคาห้าแสนหินวิญญาณที่ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในรอบทศวรรษแต่เพราะว่าอย่างนี้นี่ไม่ใช่การประมูลรอบสุดท้ายมันดีแล้วที่จะมีของที่สามารถปั่นราคาได้ถึงสองแสนหินวิญญาณแบบนี้ยินดีด้วยกับแขกผู้มีเกียรติที่ได้รับผลไม้วิญญาณไปในราคาห้าแสนหินวิญญาณเสี่ยวเกอร์พันประกาศให้กับทุกคนได้รู้ว่าจากนั้นเธอก็ให้คนของเธอนำเจ้าสิ่งนี้ลงไป เอาล่ะต่อไปจะเป็นของชิ้นที่สองนั่นคือก้นหอยลึกลับมันสามารถเป่าให้เกิดเสียงรบกวนได้ประมูลเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น หินวิญญาณและการบิดราคาแต่ละครั้งก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน หินวิญญาณการประมูลเริ่มได้ ห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นเจ็ด ยินดีด้วยกับแขกผู้มีเกียรติหมายเลขเก้าสิบแปดด้วยท่านได้รับก้นหอยลึกลับในราคา เก้าหมื่นแปดพัน หินวิญญาณชิ้นที่สามเป็นกำไลที่ดูงดงามแต่มันไม่ใช่แค่เครื่องประดับเท่านั้นมันมีความสามารถเก็บสิ่งของต่างๆไว้ในมิติช่องว่างได้โดยมิติมีขนาดประมาณห้าตารางเมตรเริ่มต้นที่ แปดหมื่น หินวิญญาณและในการบิดราคาแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน หินวิญญาณการประมูลเริ่มได้ แปดหมื่นห้า แปดหมื่นแปด เก้าหมื่น ยินดีกับแขกท่านผู้มีเกียรติหมายเลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามได้กำไลแสนสวยนี้ไปในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หินวิญญาณท่านจะนำไปใช้เองหรือจะนำไปให้กับคนรักของท่านก็ได้และที่สำคัญมันมีคุณสมบัติที่หาได้ยากมากๆการประมูลนั้นยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆแต่นอกเหนือจากผลไม้ของหลินเฟิงที่เขานำไปประมูลชิ้นแรกแล้วของอื่นๆก็ดูเป็นของทั่วๆไปทั้งหมดและเขาก็ไม่ได้ต้องการจะประมูลพวกมันแล้วด้วยถึงแม้ว่าพวกมันจะเป็นของดีแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้หลินเฟิงสนใจได้มู่หลงหลานเองก็ใจเย็นยิ่งกว่าเธอดื่มน้ำชาและมองไปยังเหตุการณ์ตรงหน้าเรื่อยๆพี่หลานพี่คิดไว้หรือยังว่าจะประมูลอะไร หลังจากที่มองไปยังการประมูลด้านนอกนั้น หลินเฟิงก็เริ่มเบื่อมากขึ้น และหันไปถามมู่หลงหลาน จริงๆก็ไม่หรอก โดยเฉพาะการประมูลสิบอย่างที่หอประมูลเก็บเอาไว้นั่น ซึ่งพวกเขาได้เก็บมันเอาไว้เพื่อเรียกแขก ดังนั้นมันจะไม่ถูกเปิดเผยออกมาเลย เพราะงั้นมันอาจจะไม่มีคนมาเยอะขนาดนี้ก็ได้ มู่หลงหลานได้กล่าวตอบออกไป พี่หลาน ถ้านี่ยังไม่มีอะไรถูกใจแล้ว แล้วพี่เล็งอะไรไว้ล่ะ หลินเฟิงได้ถามออกไปด้วยความตื่นเต้นและอยากรู้อยากเห็น มู่หลงหลานบอกว่า เธอต้องการประมูลของบางอย่าง แต่ตั้งแต่เริ่มการประมูลมา เธอก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรเลย ถึงแม้ว่าผู้ประมูลจะไม่ได้บอกว่า พวกเขาเก็บอะไรไว้ประมูลในช่วงสุดท้าย แต่ตระกูลของฉันก็รู้อะไรมาบางอย่าง เพราะงั้นนายน่าจะเข้าใจนะ มู่หลงหลานได้พูดออกไปด้วยรอยยิ้ม ความหมายของมันคือ ตระกูลของเธอมีสายลับอยู่ในหอประมูลแห่งนี้ โอ้ เข้าใจแล้ว แล้วพี่รู้อะไรมาบ้างล่ะ บอกฉันหน่อยสิ หลินเฟิงมองไปทางมู่หลงหลานและพูดออกมา ฉันบอกนายได้นะ แต่ถ้าฉันมีหินวิญญาณไม่พอ นายต้องให้ฉันยืมล่ะ ของมันแน่อยู่แล้ว เล่าให้ฉันฟังหน่อย หลินเฟิงดูรีบร้อนขึ้นมามากๆเลย ฉันเองก็ไม่รู้จักของสิบอย่างทั้งหมดหรอกนะ แต่ฉันรู้ถึงสามอย่างสุดท้าย มู่หลงหลานได้พูดออกมา สามอย่างสุดท้ายงั้นเหรอ มันคืออะไรล่ะ อย่างแรกคือโทเค็นลึกลับที่บอกกันมาว่าโทเค็นนี้เอาไว้ใช้เปิดมิติโบราณ อย่างที่สองคือเกล็ดมังกรดำที่แข็งและคมมาก ส่วนอย่างที่สามคือสิ่งที่ฉันเล็งเอาไว้ มันคือจิตวิญญาณที่ดับสูญ มู่หลงหลานได้อธิบายให้กับหลินเฟิงฟังสองต่อสอง เหรียญลึกลับนั่นหรือ เกล็ดมังกรดำ จิตวิญญาณที่ดับสูญ ได้ยินดังนั้น หลินเฟิงก็ทบทวนชื่อของมันอีกครั้ง และจากนั้นเขาก็พูดสองอย่างแรกออกมา พอเข้าใจได้ แต่อย่างสุดท้ายมันคืออะไรน่ะ จิตวิญญาณที่ดับสูญงั้นหรือ มันคือจิตวิญญาณที่ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว นายรู้หรือเปล่าว่าทำไมพลังปราณบนโลกนี้ จึงค่อยๆเบาบางลงเรื่อยๆ มู่หลงหลานไม่ได้ตอบคำถามนี้ตรงๆ แต่เธอกลับเป็นฝ่ายถามออกไปเสียเอง อืม ไม่รู้หรอก หลินเฟิงได้ตอบกลับไปอย่างกระอักกระอ่วน เหตุผลก็คือต้นกำเนิดของพลังปราณเหล่านั้นถูกทำลายไปแล้ว เพราะงั้นมันจึงไม่สามารถสร้างพลังปราณเพิ่มมากขึ้นได้อีก และด้วยเหตุการณ์ที่เรายังคงใช้มันอย่างต่อเนื่อง พลังปราณจึงค่อยๆลดลงเรื่อยๆ บางทีในอีก สองถึงสามร้อย ปีข้างหน้า พลังปราณบนโลกนี้อาจจะหมดเกลี้ยงเลยก็เป็นได้ แม้แต่สัตว์วิญญาณเองก็จะไม่สามารถดูดกลืนมันได้ และจิตวิญญาณที่ดับสูญมันสามารถทำอะไรได้งั้นหรือ หลินเฟิงได้ถามออกไปด้วยความไม่เข้าใจ จริงๆแล้วเมล็ดพันธุ์แห่งจิตวิญญาณ คือผลลัพธ์จากการที่ต้นกำเนิดพลังปราณถูกทำลาย หากใจพูดก็คือเมล็ดพันธุ์แห่งจิตวิญญาณก็คือเมล็ดพันธุ์ที่มีพลังปราณมากพอที่จะทำให้คนคนหนึ่งไปถึงพลังระดับ เอส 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 ภายในระยะเวลาอันแสนสั้นเลย และมันก็จะทำให้คนอื่นๆเกิดความเกรงกลัว หา ไอ้เจ้าเมล็ดพันธุ์แห่งจิตวิญญาณนั่น สามารถทำให้คนคนหนึ่งอยู่ในระดับ เอส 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 ได้ในเวลาอันสั้นงั้นหรือ เมื่อได้ยินดังนั้น หลินเฟิงก็ตกใจมากๆ ใช่แล้ว แต่จิตวิญญาณแห่งการดับสูญนี้ก็ไม่ใช่จิตวิญญาณที่สมบูรณ์ และพอมันได้ดับสูญไปแล้ว มันมีค่าแค่การวิจัย และก็ไร้ผลลัพธ์ใดๆทั้งสิ้น แต่นี่น่ะ เป็นครั้งที่สามแล้ว ที่จะมีอะไรแบบนี้มาอยู่ในการประมูลแห่งนี้ มู่หลงหลานได้พูดออกไป พี่หมายถึงไอ้เจ้าสิ่งที่พี่กำลังตามหาอยู่น่ะ มันเปลี่ยนมือมาแล้วสองครั้งงั้นเหรอ ใช่ ในตอนแรกมันถูกปล่อยออกไปในราคาแปดล้านหินวิญญาณ และในครั้งที่สอง มันก็ถูกประมูลออกไปในราคาสี่ล้านหินวิญญาณ ส่วนครั้งนี้ฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ราวๆ หนึ่งถึงสอง ล้านหินวิญญาณ เธอได้กล่าวออกมา ทำไมดูเหมือนว่าราคาของมันจะลดลงไปล่ะ หลินเฟิงเกิดความสงสัย นั่นก็เพราะว่าของชิ้นนี้มันน่าจะถูกศึกษาอย่างถ่องแท้มาจากคนสองคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้ว และการที่มันจะถูกนำมาประมูลอีกรอบ ก็แสดงว่ามันไม่มีอะไรให้ศึกษาหรือสำรวจแล้วยังไงล่ะ ดังนั้นมูลค่าของมันจึงต้องลดลงไปอีก พอพูดแบบนี้หลินเฟิงก็เข้าใจได้ในทันที งั้นในเมื่อมันโดนคนอื่นศึกษาไปจนหมดแล้ว ตระกูลของพี่จะเอามันไปทำไมอีกล่ะ หลินเฟิงได้ถามออกไปด้วยความสนใจ แน่นอนว่าต้องศึกษามันนั่นแหละ ตอนนี้เทคโนโลยีนั้นพัฒนาไปมากแล้ว บางทีตระกูลของเราอาจจะฟื้นฟูมันได้ละมั้ง ถ้าเป็นแบบนั้นได้จริง ตระกูลของเราก็จะมีคนที่แข็งแกร่งถึงระดับ เอส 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 เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนแล้ว มู่หลงหลานได้พูดออกไป หลินเฟิงพูดไม่ออกไปครู่หนึ่ง ทั้งๆที่ไม่มีใครคิดจะยุ่งกับมันแล้วแท้ๆ ทำไมเธอถึงยังดูมั่นอกมั่นใจขนาดนี้ ตอนนี้ถึงเวลาของของประมูลลำดับที่สิบสาม นั่นคือเกาะสงครามระดับสูง การประมูลนั้นดำเนินต่อไปอย่างรวดเร็ว ในตอนนี้ของประมูลลำดับที่สิบสาม ก็คือชุดเกราะของหลินเฟิงนั่นเอง เกราะสงครามนี้มันล้ำหน้าสุดๆไปเลย เกราะชิ้นนี้มีคุณสมบัติที่แข็งแกร่งของการป้องกันและการเพิ่มพลัง มันสามารถต้านทานการโจมตีจากความแข็งแกร่งของผู้มีระดับเอสทั่วๆไปได้ โดยที่ไม่มีความเสียหายใดๆทั้งสิ้น ในตอนนี้ฉันจะเป็นคนทดสอบเกราะนี้เอง ดังนั้นขอผู้ที่มีความแข็งแกร่งระดับเอสมาช่วยทดสอบเจ้าสิ่งนี้ด้วย เซียวเกอร์ได้อัดพลังวิญญาณลงไปในเกราะนั้น ในทันทีเกราะนั้นก็แยกออกเป็นชิ้นเล็กๆ และลอยตัวขึ้น พร้อมกับมาประกอบอยู่บนตัวของเสี่ยวเกอร์ เพียงพริบตาเดียว มันก็เป็นเกราะที่สวมอยู่บนตัวของเธอไปแล้ว เมื่อผู้คนได้เห็นการแสดงออกที่น่าตื่นตาตื่นใจนี้ พวกเขาก็พากันอึ้งไปทั่ว ไม่ว่ามันจะแข็งแกร่งระดับไหน หรือมันจะสวมได้เหมือนกับเสื้อผ้า แต่การที่เกราะนี้แยกออกเป็นชิ้นส่วน และไปประกอบตัวกันเองได้นั้น คือสิ่งที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อน ในตอนนั้น คนที่มีความแข็งแกร่งระดับเอสก็ได้เดินเข้ามายังส่วนกลาง เขาเป็นชายร่างกายแข็งแกร่ง ซึ่งเขาได้ซัดไปที่เสี่ยวเกอร์ โดยที่เขาไม่พูดอะไรทั้งนั้น ปัง เพียงหมัดเดียว ร่างกายของเสี่ยวเกอร์ก็ได้กระเด็นลอยออกไป